쓰신 거예 요.
สวัสดีครับ คุณหนุ่มคริสเตียนปิงปองนะครับ
พระเจ้าได้เตรียมโยชูวาแล้วก็ใช้เขา
คอนเทนต์นี้เราจะมาดู
그래서 여 호수아서 십 장 십사 절 에 보 면
ยางปิงปองของ โดนิกนะครับ
여호 수아에게 주신 응답은 전에도 없었고 앞으 로도 없는 그러한 전무 후 한 응답 을 주신 거예 요.
ที่ รุ่นใหม่แล้วก็ ภายในปีสองพันยี่สิบสองพันยี่สิบเอ็ด
เมื่อเราดูในพระธรรมโยชูวาบทที่สิบข้อที่สิบสี่นั่นก็คือคำตอบที่ไม่เคยเกิดขึ้นและหลังจากนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกที่พระเจ้าประทานให้กับโยชูวา
นะครับ อาจจะไม่ถึงสองพันยี่สิบสอง แต่ก็เป็น แต่ก็เป็นอันใหม่นะครับ
그리고 이 여호 수아를 준비시키면서 같이 준비시 킨 사람이 누구냐?
ค่อนข้างจะไม่ตกรุ่นเลยนะครับ
갈렙이에요.
แล้วคนที่ได้ถูกเตรียมเหมือนกับโยชูวาก็คือใครครับก็คือคาเล็บ
อันนี้นะครับ เป็นยางรับนะครับ ผมสไตล์รับ
여호수아서 십사 장 십이 절에 보면
ก็จะมียางที่ไม่ค่อยหมุนไม่ค่อยเด้งแรงนะครับ
갈 렙 이 지난 날을 생각하면 서
ทวิงโก้ คอตโต้
여호수아와 함께 하는 그 시간 표 속에서
สไลด์ สไลด์สี่สิบนะครับ
이 산지를 내게 달라는 말씀이 나와요.
อ่าในพระธรรมโยชูวาบทที่สิบสี่ข้อที่สิบสองนะครับพูดถึงช่วงเวลาที่พระเจ้าได้ให้
ส่วนแบบที่สองก็จะเป็นยางบุกเน้นแรงและเน้นเร็วนะครับ
คาเล็บนั้นได้เริ่มในยุคสมัยของโยชูวา
อาคูด้าบูไฟ
그 아낙 산지를 정복한 그 여 정 속에서
เดสโตเอฟหนึ่ง
마지막으로 헤브론 산지를 이 아, 여호수아한테 달라는
นะครับ ส่วน
말이 바로 이, 이 산지를 내게 주소서예 요.
ต่อไปก็จะเป็นบุกเน้นเร็วนะครับก็มีบูสตอมบูไฟ
แน่นอนครับตอนที่
อาคูด้า
คนอานาคหรือหมู่เผ่าของคนอานาคนะครับใครที่ไปบุกแล้วก็ได้รับชัยชนะครับนั่นคือคาเล็บครับ
คอปป้าเอ็กหนึ่ง โซเน็กบารากูด้านะครับเดสโต เอฟสอง
그래서 여러분들이 여호수아 를
เอฟโฟร์เดสโต
얘기하려 면 반 드 시 또 빼먹지 말아야 될 사람이 갈렙 이잖아요.
เอฟโฟร์ นะครับ แล้วก็สไตล์บุกเน้นเร็วและหมุนครับก็จะมีคูด้าบูสตอม
เวลาที่เราพูดถึงโยชูวาแล้วคนหนึ่งเลยที่จะขาดไม่ได้นั่นคือคาเล็บ
คอปป้า บารากูด้า บิ๊กสแลม
중요한 건 뭐냐? 여호수아 없는 갈렙 없고 갈렙 없는 여호수아 없는 거예요.
เทสโตบลู
อ่ะพูดง่ายๆครับก็คือว่าเมื่อเราเห็นโยชูวาเราจะเห็นคาเล็บเมื่อเราเห็นคาเล็บแล้วก็เหมือนเห็นโยชูวา
บู สไตล์บุกหมุนนะบุกหมุนนะครับบุกหมุน บุกหมุนก็จะมีบูกริปมีคอปป้ามีอาคูด้า
그래서 여호수아 얘기할 때는 갈렙을 반드시 같이 얘기해 줘야 죠.
มีบูไฟ อาคูด้า
พูดง่ายๆครับเหมือนจะเป็น
แล้วก็เป็นยางบุกและรับนะครับ
เรื่องเดียว
모델이죠, 모 델.
ออลลาวนะครับ เดสโตเอฟสาม
เป็นโมเดล
เอฟสามบิ๊กสแลมไลกา
친구의 모델이 요.
คอตโต้วาริโอซอฟ
เป็นโมเดล เพื่อน
부목자의 모델이요.
วาริโอ ลิก้า ทวิงโก้
อ่าเป็นโมเดลของเพื่อนผู้รับใช้
ยางเมสั้นนะครับมีบัคสเตอร์นะครับ
다른 말로 하면 목회자와 장로의 모델 이, 모 델이에요.
แล้วก็ ยางเม็ดยาวมี
พูดอีกอย่างหนึ่งคือเป็นโมเดลของศิษยาภิบาลและ
อลลิเกเตอร์นะครับ
ผู้ปกครอง
ปิรันย่าเทคนะครับ
이 갈 렙 역 시 절대 언 약을 붙잡 은 자 예요.
สไปนะครับแล้วก็ยางแอนตี้นะครับ ไม่ค่อยเด้งไม่ค่อยหมุน
คาเล็บเป็นคนที่เขายึดพระสัญญาด้วยเด็ดขาด
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ
진짜 응 답을 받은 자 예요.
ร้านปิงปองอินเตอร์นะครับ สาขารามคำแหง
เขาเป็นคนที่ได้รับคำตอบอย่างแท้จริง
ศูนย์แปดหนึ่ง
갈렙은요,오 늘 이 후에 응답을 받은 자 예요.
แปดศูนย์สองสามศูนย์สี่ห้า สาขาวิภาวดีนะครับศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปดสี่สามห้าสามห้า
คาเล็บเป็นคนที่ได้รับคำตอบแบบไหนครับรับคำตอบหลังจากวันนี้
오늘 이후라는 게 뭐 냐?
สาขาราชพฤกษ์บางใหญ่นะครับ ศูนย์แปดห้าแปดหนึ่งสาม
진짜 오 늘을 하 나님의 절 대주권 속에서
สองสี่ห้าศูนย์
오늘 을 하 나님의 절대주권 속에서 오늘을 이룬 사람이 에요.
เว็บไซต์นะครับปิงปองอินเตอร์ช็อปนะครับ วีเลิฟปิงปอง ดอทคอมนะครับ
คำตอบของวันนี้คืออะไรครับคือการที่อยู่ในพระสัญญาโดยเด็ดขาดของพระเจ้าพระเจ้าคำตอบและพระสัญญาโดยเด็ดขาดของพระเจ้า
โดนิกไทยแลนด์ปิงปองอินเตอร์นะครับ แอดไลน์นะครับ ขอบคุณครับ พระเจ้าอวยพรครับ นักกีฬาทุกท่าน
그래서 하나